ถ้าให้นึกถึงที่เที่ยวใกล้ๆกรุงก็ต้องที่นี่เลยค่ะ นนทบุรี นครปฐม สองจังหวัดที่กำลังฮอตฮิต มีที่เที่ยวที่กินให้เช็คอินมากมาย วันนี้เราเลยขอชวนเพื่อนๆมาออกโรดทริปสั้นๆ แบบวันเดียวก็สนุกได้ ตะลุยกินเช็คอินนนทบุรี นครปฐม ปักหมุดไว้ที่แรกนั่นก็คือวัดเล่งเน่ยยี่สอง หรือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี มาถึงวัดแต่เช้า ด้านในวัดมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ภายในวัดตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์จีน ทำให้เหมือนเราหลุดมาในประเทศจีนเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่นี่เดิมเคยเป็นโรงเจขนาดเล็ก ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านบางบัวทองมาอย่างช้านาน ต่อมาคณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ได้มาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นวัดมหายาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวโรกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่ละมุมของที่นี่บอกเลยว่าประณีตมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแกะสลักมังกรบริเวณบันไดทางขึ้นที่วิจิตรบรรจง แสดงให้เห็นศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าของคนไทยเชื้อสายจีน ที่ต่อมาที่เราจะพาไปเช็คอินนั่นก็คือ อี แก ที Learning Center หรือศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลาง ตั้งอยู่ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ซึ่งจากวัดเล่งเน่ยยี่สอง เราขับรถมาเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ สำหรับ อี แก ที Learning Center แห่งนี้นั้น เปรียบเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดนนทบุรี ที่เต็มไปด้วยความรู้และความคิดสร้างสรรค์ เดินได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลยล่ะค่ะ โดยตัวอาคารของ อี แก ที Learning Center จะมีทั้งหมด สี่ ชั้น แบ่งเป็นส่วนโซนนิทรรศการทั้งหมด เจ็ด โซน ที่จะอยู่บริเวณชั้น สอง ถึงชั้น สี่ เมื่อเราเดินเข้ามาในตัวอาคารก็ต้องเดินขึ้นมาบริเวณชั้น สอง ซึ่งเป็นจุดลงทะเบียนเพื่อรับ อาร์ เอฟ ไอ ดี Watch นาฬิกาอัจฉริยะในการชมนิทรรศการครั้งนี้ค่ะ ลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงใช้บัตรประชาชน หนึ่ง ใบต่อ หนึ่ง กรุ๊ป ก็แลกรับ อาร์ เอฟ ไอ ดี Watch ไปคนละเรือนได้เลย ได้มาแล้วก็นำมาลงทะเบียนที่หน้าจอเพื่อรับข้อมูลภายใน อี แก ที Learning Center และความเก๋ก็คือเขาให้เราสร้างอวตารตัวเองได้ด้วยค่ะ บริเวณทางขึ้นมีหุ่นพี่พาวเวอร์ มาสคอตของที่นี่ยืนต้อนรับเราอยู่ค่ะ แถมมีกิมมิคสุดน่ารัก ถ้าเราเอามือไปแตะกับมือพี่พาวเวอร์ เขาจะกระพริบตาทักทายเราด้วยนะคะ จุดหมายต่อไปของเราคือไปทานอาหารกลางวันที่ร้านปีหนึ่ง Coffee House ร้านอาหารบรรยากาศดีที่ตั้งอยู่ในศาลายาจังหวัดนครปฐม ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายา การตกแต่งภายในร้านเป็นสไตล์ loft ผสมผสานโมเดิร์น โดยแบ่งเป็นโซน outdoor ภายในสวน โซน indoor ภายในตัวอาคารของร้านที่ดีไซน์เป็น glass house เพดานสูงเหมือนโรงนาในต่างประเทศ ด้านหลังร้านจะมีสวนสีเขียว พร้อมสะพานสีขาวที่จำลองมาจากสะพานแขวน ข้ามลำธารน้ำเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยปลาคาร์ฟจักรพรรดิมากมาย ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมีน้องกวางดาวที่เขาจะปล่อยออกมาเดินเฉิดฉายตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาของทุกวันค่ะ สามารถให้อาหารได้ด้วยนะคะ เมนูอาหารในร้านนี้มีให้เลือกทานทั้งอาหารอิตาเลียนและอาหารไทย รวมทั้งยังมีเมนูเครื่องดื่ม ทั้งเมนูกาแฟ เครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็น น้ำผลไม้ สมูทตี้ อิตาเลียนโซดาให้สั่งมากมายค่ะ ที่สุดท้ายของวันนี้ปักหมุดเอาไว้ว่า About Coco Cafe and Bistro คาเฟ่แถวสามพรานนครปฐม ซึ่งจากร้านปีหนึ่ง Coffee House ขับไปเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นก็มาถึงร้านแล้วล่ะค่ะ ตัวร้านมีทั้งโซนห้องแอร์นั่งเย็นสบาย และโซนห้อยขาด้านนอกริมน้ำ และยังมีที่นั่งริมรอกสวนให้นั่งชิลชมบรรยากาศของสวนผลไม้อีกด้วยค่ะ เปิดเมนูมาน่ากินทุกอย่างเลยล่ะค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วย และแต่ละเมนูนั้นส่วนมากมีส่วนประกอบจากมะพร้าวแทบทั้งสิ้น ทั้งคาวและหวาน โดยเขาเลือกใช้มะพร้าวน้ำหอมสามพรานที่มีความหอมหวานเฉพาะตัวมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักของเมนูอาหาร ใครที่เป็นชาวมะพร้าว lover ห้ามพลาดร้านนี้กันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา